สวัสดีครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 นะครับ ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้ว นี่ครับ สลัดแก้วไม่ห่อเลย <laughs> รอบนี้ไม่ห่อเลย สลัดแก้ว นี่ครับ butterhead เป็นอะไรที่ปลูกง่ายและสวยนะครับ สำหรับ butterhead นี่นะ นี่ดูนะครับ เช้าวันนี้ เป็นไงกันบ้างครับ พอได้พอได้นะครับ อันนี้ตัวผักแถมมานะเนี่ย สลัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปหาชื่อก่อน ดูเหมือนจะปลูกง่ายอีกตัวนะ แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะใบเบิ่มเทิ่มเลย ตรงช่องที่ว่างๆก็จะเป็น ขึ้นฉ่ายนะครับ ก็เอาขึ้นฉ่ายมาแซม แต่ก็แซมด้วยการหยอดเม็ดหลุมไหนที่โดนน้ำมันก็จะโตนะ หลุมไหนที่ไม่โดนน้ำก็ไม่โต ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับปรุงกลับไปเนี่ยขึ้นฉ่ายครับ เริ่มโตละ แบบนี้ก็พอได้นะครับ ใบบึกเอ็กเลย <laughs> ใบโตดี ต้องดูรสชาติเป็นไง ทะลุอีกแล้ว นี่ขึ้นฉ่าย หยอดเมล็ดนะครับ แต่วันนี้จะหยอดก่อน เริ่มโตละขึ้นฉ่าย อันนี้ต้นหญ้านะ ไม่ใช่ขึ้นฉ่ายนะ เมล็ดหญ้า อ๋อขึ้นฉ่ายนี่น่าจะสัก2 อาทิตย์นะ น่าจะได้ขาย นะครับ ทางนี้ มันจะต้องอายุ 61 วัน มันจะเดินช้าหน่อย ขึ้นฉ่าย แต่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกนะ ขึ้นฉ่าย พวกนี้ไม่ขึ้นฉ่ายไม่โดนน้ำ น้ำแห้งอยู่แล้ว เกาะทะลุ โอเค พอได้ครับ ก็รอบต่อไปนี้เตรียมเพาะเมล็ดไว้ก่อนแล้ว ก็จะเอา เมล็ดที่เพาะอยู่ในกล่องพลาสติก นะครับ แล้วก็เอามาลงกล่องนี้ต่อ นะ ก็เราจะปรับปรุงการ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆแบบดูว่าแบบไหนมันจะเหมาะกับที่นี่มากกว่ากัน นี่ทำไมเขาหล่นอย่างนี้ สลัดแก้วไม่ห่อ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะเป็นยังไงบ้าง